ที่เยอรมันนะคะคุณผู้ชมเยอรมนีเนี่ยล่าสุดก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่าทำสถิตินะคะมีตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทะลุ หนึ่ง ล้านคนเป็นอีกหนึ่งประเทศของโลกแล้วเหมือนกันนะคะอันดับของเยอรมนีตอนนี้เนี่ยอยู่ที่อันดับที่ สิบสอง ของโลกนะคะทะลุล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมามีคนติดเชื้อมากถึงกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน คนนะคะแล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยถ้าเกิดไปเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆที่มีอันดับคนติดเชื้อสูงเนี่ยเยอรมนียังถือว่าน้อยนะน้อยที่สุดเลยด้วยซ้ำไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด
อืม
คนนะคะตอนนี้ถ้าเกิดพูดถึงมาตรการล็อกดาวน์เนี่ยเห็นบอกว่านายกรัฐมนตรีอังเกลาเมเคิลบอกเลยว่ามาตรการยังไม่ถูกยกเลิกจนกว่าจะถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี่ถือว่าเร็วที่สุดแล้วนะคะ ยี่สิบ ธันวาคม แล้วก็อาจจะขยายไปต่อเนื่องอีกไปจนถึงเดือนมกราคมปีหน้า แล้วก็อาจจะมีข้อจำกัดบางอย่างเข้ามา แต่เขาจะใจดีผ่อนผันให้ในช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสอาจจะอนุญาตให้ร้านบางร้านเปิดได้อะไรอย่างนี้นะคะเพื่อให้คนเฉลิมฉลองได้ในช่วงเทศกาลคริสต์มาส
ครับ
แต่ภาพรวมเนี่ยยังล็อกดาวน์ยาวๆอยู่ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าจะล็อกดาวน์ถึงพฤศจิกายน
เออ
ตอนนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่ายอดผู้ติดเชื้อเยอะ
ครับ เรื่องของการล็อกดาวน์นะ เศรษฐกิจก็ดิ่งนะฮะ
ค่ะ
มันไม่ได้มีตัวเลขเงินที่มันหมุนเวียนเนี่ย
อืม
ก็ทำให้ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับในยุโรป
ค่ะ
โดยเฉพาะที่ฝรั่งเศสแล้วก็เยอรมนีเนี่ยดิ่งลงนะฮะ